จ้ามื้อนี้สิพามาลุ้นเด้อจ้าเมื่อตะกี้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเขานี่เขามาส่งไปรษณีย์มาส่งเนาะจ้ะมาลุ้นกันจ้าว่าสิมาส่งอีหยังกันเนาะจ้ะ <laughs> มาลุ้นกันน้องแน่เด้อ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เปื่อยเขาแพ็คมาดีดี หนาตึบ หนักมากเลยนะเนี่ยอุ๊ย เกือบ ว้าวว้าวว้าว
Wow.
นี่อะเอว้าวว้าวว้าวกับมามีด้วยเหรอ
Yeah, it's spicy.
Yeah. นี่จ้า
Yeah.
บักพริก บักพริกเอ้ยเอ้ยเบิ่งน้องสั่งบักพริกมาจ้า พริกผสมมาเนาะจ้ะงามๆบักพริกเขียว หน่วยงามๆเด้อจ้ะ
Hey.
จ้ะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูจ้า ลูกชิ้นหมู จังสี่เลยจ้าลูกชิ้นอันนี้ ลูกชิ้นหมู สั่งมา ของพี่เขาฝากสั่งน้ำสองถุง ของน้องอีกสองถุงเนาะจ้าลูกชิ้นหมู แซ่บ ชิ้นหมูจ้า
Spicy.
แล้วน้องก็มีลูกชิ้นเนื้อนำจ้า เป็นคนมักกินเนื้อเนาะจ้ะ
Boom.
แกะเบิ่งก่อน
Mommy.
หมูก็เนื้อเนาะจ้ะ
It's moving too.
สงสัยอันนั้นเป็นเนื้อ อันนี้เป็นหมูเนาะจ้ะ อันนี้เนื้อ อันนี้หมู คนละสีเนาะจ้ะ สีมันห่างกันนะจ๊ะ แซ่บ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  ซ้ำนี่เลยจ้า ดีใจลูกชิ้นมาฮอด มาเด้อจ้ามื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆแซ่บๆนำกันจ้า มีหัวไชเท้าพร้อมเด้อจ้ะซี่โครงไก่เนาะจ้ะน้ำซุป มักหัวไชเท้าเด้อจ้ะ จัดไปจ้า นี่ก็จะมีเส้นเล็กเด้อจ้ะกระถั่วงอกเนาะจ้ะธรรมดา แต่มักหัวไชเท้าจ้ะ จัดไปจ้า อุ้ย แซ่บๆจ้า ผู้ใดมักหัวไชเท้าแน่มาเด้อจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้ามีหัวไชเท้าพร้อม ลุยเลยเด้อจ้า เส้นเล็กจ้ะ แซ่บคือเก่า ซดน้ำ บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บจ้ะ แซ่บ เส้นเล็กจ้ะ ซดน้ำลง หัวไชเท้า ซดน้ำกัน มากินหัวไชเท้านะจ๊ะแซ่บๆจ้า เอาผสมกับน้ำ แซ่บจ้ะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะจ๊ะมื้อนี้ เส้นเล็ก วันนี้อากาศบ่ค่อยเป็นใจจ้ะ ครึมๆหน่อยนึง ฝนตกนิดนึงจ้ะ ต่อจ้ะ เมื่อกี้ไปรษณีย์มาส่งของแล้วจ้ะ สั่งลูกชิ้นเอื้อยเขามาไว้ แซ่บจ้ะ หอมกระเทียมเจียว เหมือนกล้องสิบ่ชัดนะจ๊ะมื้อนี้ มันเป็นครึมๆนะจ๊ะข้างนอก แซ่บจ้ะ กินหัวไชเท้า ใส่กับน้ำ เป็นคนมักหัวไชเท้าแต่ไหนแต่ไรนะจ๊ะ แซ่บ มากินกับก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ผู้ใดมักกินหัวไชเท้านะจ๊ะ สิฮู้เลยว่าแซ่บ น้ำซุปพร้อมเด้ แซ่บจ้า หัวไชเท้า แซ่บจ้า ทอด บ่มีคำบรรยาย ก็น้ำ กินไปกินมาสักสิอิ่ม <laughs> ได้มาหัวหนึ่งเมื่อวาน ลูกสาว เคี้ยวบ่ทัน แซ่บจ้ะ อิ่มแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณที่มารับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้า